ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ YouTube ช่อง we พารวย วันนี้รับชมแนวทางสูตรคำนวณ สลากกินแบ่งรัฐบาลในสูตรเลขดับประจำงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ ก็เป็นสูตรเลขดับทุกหลักบนและล่างลงครั้งที่ 3 นะครับ สำหรับสูตรนี้ก็ใช้ เป็นระยะเวลานานแล้วนะครับ ซึ่งทางช่อง YouTube ฟรีพารวยก็เป็นสื่อกลาง ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สำหรับแนวทางตัวเลขก็คิดคำนวณมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมในหลายๆสูตรนะครับ ก็ทยอยลงคลิปวิดีโอ สูตรไหนที่ยังไม่ได้ลงก็พยายามลงให้ทันนะครับ ก่อนที่ตัวเลขจะออก ก็มาดูสถิติผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกไปแล้วนะครับ ก็รวบรวมนำมาเพื่อ ใช้ในการนำตัวเลข รางวัลที่ 1 และ 2 ตัวล่างนะครับ ในการนำมาคิดสูตรต่างๆ ก็จะใช้ประมาณนี้นะครับ ส่วนตำแหน่งที่นำมาใช้ก็แล้วแต่จะคิดค้นขึ้นมานะครับ ก็สามารถเข้าไปรับชมช่องสำรอง YouTube นะครับ ทูพารวย TWO2 แล้วก็พารวยนะครับ ก็ลงแนวทางหวยลาว พัฒนานะครับ แล้วก็ สูตรตัวเลขเหมือนกันกับช่องนี้นะครับสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ผลงานในงวดที่ผ่านมาก็เข้า 2 ตัวตรงล่างนะครับ 82 นะครับ ลาวพัฒนาออก 8251 นะครับ ก็เข้า 82 ล่างนะครับ ก็ติดตามที่ช่อง YouTube ทูพารวยนะครับ TWO แล้วก็พาไทยพารวยนะครับ ก็มาว่ากันด้วยเรื่องสูตรเลขดับทุกหลักบนและล่างนะครับ ก็ใช้ หลักแสนหนึ่งครั้ง หลักสิบบนหนึ่งครั้ง หลักสิบล่างหนึ่งครั้ง บวกด้วยเลข7คงที่นะครับ ซึ่งสูตรนี้ก็ใช้ระยะเป็นเวลานานแล้วนะครับ ก็ มีเข้ามีหลุดบ้างนะครับ ในแต่ละตำแหน่งแต่ว่า จะเข้ามากกว่านะครับสำหรับเลขดับนั้นนะครับ เลขดับหมายถึงเลขที่มีโอกาสมาได้น้อยมากนะครับ ตรงนี้เลขดับทำได้7นะครับ2บวก9เท่ากับ11 11บวก9เท่ากับ20 20บวก7คงที่เท่ากับ27ลงท้าย7ก็คือเลข7ดับนะครับ ตรงนี้ก็ดับได้หลักร้อยหลักหน่วยบนนะครับ แล้วก็10ล่างหน่วยล่างส่วน ดับได้หลัก 10 บน 10 ล่างหน่วยล่างนะครับ แต่ว่าดับหลักร้อยหลักหน่วยบนไม่อยู่นะครับ เลข 7 นะครับ เลข 7 ก็คือเลขดับนะครับ แต่ว่า ดับหลักร้อยหลักหน่วยไม่ได้นะครับ ก็ยังมี 7 เข้ามา 2 ตัวเลขนะครับ ซึ่งสูตรนี้ เลข 7 ก็จะชนเลขเด่นนะครับ ก็ทำให้เลข 7 มานะครับ ถ้าดับชนเด่นก็ให้เลือกเด่นนะครับ เพราะว่าหลักร้อยบวกหน่วยบนก็คือ0บวก7ก็ได้ 7 นะครับ ก็ทำให้เลขเด่นชนกับเลขดับนะครับในงวดนี้ ต่อไปก็คิดคำนวณในงวดถัดไปนะครับ ก็ใช้หลักแสน1ครั้ง 10 บน1ครั้ง 10 ล่าง1ครั้ง บวกด้วยเลข 7 คงที่ตามตำแหน่งเดิมนะครับ3บวก5เป็น 8 8บวก8เท่ากับ 16 16บวก7เท่ากับ 23 นะครับ ก็เลขลงท้าย 3 ก็คือเลข 3 ดับนะครับในวันนี้ ผลงวดต่อมาวันที่ 30 12/66 ออก 6 2 5 5 4 4 2 ตัวล่างออก 8 9 นะครับ ก็ ไม่มีปรากฏเลข 3 มานะครับ ก็คือดับได้นะครับ เลขดับคือเลขที่ไม่มานะครับ หรือว่ามีโอกาสมาได้น้อยมากนะครับ ก็เป็นสูตรหนึ่งที่นำมาใช้ในการไปตัดตัวเลข ให้เหลือน้อยชุดลงไปนะครับ ก็เป็นสูตรเลขดับที่ใช้มาประจำนะครับ ซึ่งงวดล่าสุดจำได้ก็ให้เลขดับ 1 ไปนะครับ ออก 063 09 ก็ไม่มีเลข 1 นะครับ ในงวดที่ผ่านมาที่ลงไว้สำหรับคลิปวิดีโอ สูตรเลขดับในงวดที่ผ่านมานะครับ หวังว่าท่านผู้ชมคงจะเห็นนะครับสูตรนี้ นี่ก็เป็นการลงครั้งที่ 3 แล้วนะครับ ก็รอลุ้นนะครับว่า จะดับได้อีกหรือไม่นะครับ สำหรับช่องทางการรับชมช่อง YouTube อื่นๆ ก็มีช่องวันพารวยแล้วก็ทูพารวยนะครับ ก็จะลงแนวทางหวยลาวพัฒนา นะครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบนะครับลาวพัฒนาก็ออกทุก จันทร์พุธศุกร์นะครับ ซึ่งผมก็คิดคำนวณไว้ แล้วก็นำตัวเลขไปลงแล้วก็ใส่ดนตรีนะครับ ก็จะไม่มีการบรรยายนะครับ ก็ห่างหายจากช่องนี้ไปก็ไปทำสูตรตัวเลขลาวพัฒนานะครับ เพียงแค่ไม่เปิดเผยสูตรตัวเลขนะครับลาวพัฒนาซึ่ง สถิติตัวเลขก็ยังคงเข้าต่อเนื่องนะครับ เข้า 68 แล้วก็งวดล่าสุดก็เข้า 82 นะครับ ก็ติดตามผลงานที่ช่อง YouTube วันพารวยแล้วก็ทูพารวยนะครับ สำหรับช่องนี้ก็ นำสูตรตัวเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับ ในสูตรดับมาให้ท่านผู้ชมได้รับชม ตรงนี้ทำเลขดับได้ 5 ดับนะครับ ก็ออก 105 979 2ตัวล่างออก 61 ก็ไม่มีเลข 5 นะครับ ก็ดับได้ผล นะครับ ทั้งบนและล่างทุกหลัก หลักแสนคือ 6 หลัก 10 บนคือ 4 หลัก 10 ล่างคือ 8 บวก 7 คงที่นะครับ 6 บวก 4 เท่ากับ 10 10 บวก 8 เท่ากับ 18 18 บวก 7 คงที่เท่ากับ 25 ลงท้าย 5 ก็คือเลข 5 ดับนะครับ ก็มีเลข 5 ภายใน 3 ตัวท้ายหรือว่า 2 ตัวล่างก็ไม่มีนะครับ ก็ทำให้ ดับ สนิทดับได้ผลนะครับ ก็คือเลข 5 เลขที่ไม่มา ก็คือเลขวันหยุดนะครับ เลขดับ เลขเขาไม่ทำงานนะครับ ก็เป็นสูตรหนึ่งที่นำมาให้ สมาชิกที่เข้ามารับชมได้รับชมนะครับ ก็รับชมไปเรื่อยๆนะครับ ก็มี ให้ได้เลือกสูตรรับชมหลายๆสูตรนะครับ ก็ยังคงเหลือสูตรแต้มรวม 10 ล่างหน่วยล่าง 10 บน หน่วยบนหรือว่า 2 ตัวบน 2 ตัวล่างแต้ม 3 ตัวบนนะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมาก็หลุดหมดนะครับ ก็ ยังไม่ได้คิดค้นสูตรใหม่ขึ้นมานะครับ ก็ยังไม่ได้ลง ก็ลงสูตรอื่นๆลงอยู่นะครับ ตอนนี้ ตรงนี้ก็ ใช้รางวัลที่ 1 และ 2 ตัวล่างในงวดก่อนนะครับนำมาตั้ง ก็คือหลักแสนหนึ่งครั้ง บวกด้วย 10 บน 1 ครั้ง แล้วก็ 10 ล่าง 1 ครั้งนะครับ แล้วก็บวก 7 คงที่ หลักแสนคือ 1 10 บนคือ 7 10 ล่างคือ 6 บวก 7 คงที่ก็เท่ากับ 21 นะครับ 21 <coughs> พูดไปพูดมาก็เสียงไม่ค่อยจะมีนะครับ ก็ ใช้เลขที่อยู่ด้านหลังคือเลข 1 นะครับ เป็นเลขดับ ซึ่งวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 67 ออก 607 063 2ล่างออก 09 ก็ ดับได้ผลนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีเลข 1 นะครับ สูตรนี้ก็ นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมแล้วนะครับ ในงวดที่ผ่านมา ก็ช่วงนี้อยู่ในเทศกาล ตรุษจีนอยู่นะครับ ก็เฉลิมฉลอง ช่วงตรุษจีนนะครับ เลขท้ายออก 063 2ตัวล่างออก 09 ก็ดับได้ผลนะครับ ไม่มีเลข 1 ทั้งบนและล่างนะครับ เลขดับคือเลขที่ไม่มานะครับ หรือมีโอกาสมาได้น้อยมากนะครับ ก็เข้าไปอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะคำนวณเหมือนเดิมนะครับ ก็ใช้หลักแสนหนึ่งครั้ง บวกด้วย10บนหนึ่งครั้ง บวกด้วย10ล่างหนึ่งครั้ง แล้วก็บวก7คงที่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่ง ก็จะคิดคำนวณสูตรแบบนี้ให้ได้เลือกรับชม นะครับ ว่า จะดับได้ผลอีกหรือไม่นะครับ ซึ่งในงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 67 ก็ทำได้เลขดับคือเลข 9 นะครับ ถ้าคิดว่า 9 ไม่มาหรือว่าหยุดก็ นำไปใช้ได้นะครับ ก็จะคำนวณให้ดูนะครับว่า ดับ 9 เอาตรงไหนมาบวกนะครับ ก็จะใช้ตำแหน่งเดิมนะครับ ก็คือหลักแสนหนึ่งครั้ง บวก 10 บนหนึ่งครั้ง บวก 10 ล่างหนึ่งครั้ง แล้วบวก 7 คงที่อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลักแสนก็คือเลข 6 10 บนหนึ่งครั้งก็คือเลข 6 10 ล่างหนึ่งครั้งก็คือเลข 0 บวก 7 คงที่นะครับ ก็จะเป็น 6 บวก 6 เท่ากับ 12 12 บวก 0 เท่ากับ 12 12 บวก 7 คงที่ก็เท่ากับ 19 นะครับ ก็เอาเลขที่อยู่ด้านหลังก็คือ 9 นะครับ เป็นเลขดับ ทำได้เลข 9 นะครับ เลขดับประจำงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 67 ที่ถึงนี้นะครับ เลข 9 คือเลข หยุดคือเลข ไม่มานะครับ หรือว่าเลขมีโอกาสมาได้น้อยมากนะครับ ก็แล้วแต่ความเชื่อนะครับว่า ถ้า 9 ดับ ก็ ไม่นำมาใช้นะครับ หรือว่าถ้านำมาใช้ก็จะ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลน้อยๆนะครับน้อยๆใบนะครับ ถ้าคิดว่ามาก็ สวนได้นะครับ เพราะว่า แต่ละสูตรแต่ละ ตัวเลขก็มีที่มาที่ไปนะครับ ตามตำแหน่งที่ทำได้ก็เสนอตามความเป็นจริงนะครับ ส่วนเลข จะดับได้หรือไม่นั้นก็รอผลออกนะครับ ประจำงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 67 ที่จะถึงนี้ครับ เลขดับก็คือเลข 9 นะครับ ก็อยู่ที่ว่า สูตรจะ เดินไปทิศทางไหนนะครับทำได้เลขอะไรก็นำมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้รับชม ก็รอผลออกนะครับ สำหรับการบรรยายในครั้งนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามา รับชมช่อง YouTube we พารวยของเรานะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามมานานก็คงจะได้รับชมในหลายๆสูตร หลายๆผลงานที่ผ่านมาก็ ส่วนมากก็จะเข้ามากกว่าหลุดนะครับสำหรับทางช่องของเรา มีทั้ง ชุด36ชุดตัวเลขบนล่างก็เข้าบ่อยนะครับ ก็อยู่ที่ว่าจะชื่นชอบในสูตรไหน ถ้าชื่นชอบในสูตรไหนก็ยึดเอาสูตรนั้นเป็นหลักนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ Thanks for watching ทั้งที่คนไทยในต่างประเทศนะครับ แล้วก็วันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเช่นเคยนะครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ